วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากเมืองซิกมาลิงเงินไปเมืองเทอบิงเงิน ทรงพบศาสตราจารย์เยอร์เกินฮาโฮนฮอช ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิศาสตร์เอเชีย ศาสตราจารย์เยอร์เกินฮาโฮนฮอช นำเสนอเรื่องการขุดค้นทางโบราณคดีสมัยดึกดำบรรพ์เช่นฟอสซิลแอมโมไนต์อายุประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปีว่ามีชีวิตอยู่อย่างไร เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญา นายไมเคิลแบล็กกรรมการผู้จัดการสถาบันและนักวิจัย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญา เป็นสถาบันที่มุ่งค้นคว้าและทำวิจัยในลักษณะสหวิทยากร เพื่อทำความเข้าใจหลักการของการรับรู้ การกระทำ และการเรียนรู้ในระบบอัตโนมัติที่โต้ตอบกับสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้ ความเข้าใจที่เกิดขึ้นจะนำไปใช้ออกแบบระบบปัญญาประดิษฐ์ในอนาคต เช่น หุ่นยนต์ทางการแพทย์ หุ่นยนต์เพื่อการเกษตร ปัจจุบันสถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญามีสองวิทยาเขต คือที่เมืองสตุตการ์ด และที่เมืองเทอร์บิงเงิน ที่วิทยาเขตเทอร์บิงเงิน มีสามแผนกได้แก่ แผนกอนุมานจากข้อมูลเชิงประจักษ์ แผนกระบบการรับรู้ และแผนกประเมินรากฐานทางสังคม โอกาสนี้ทรงฟังการวิจัยเรื่องดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ สถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญา ใช้การถ่ายภาพเคลื่อนที่ด้านหน้า หรือ Transit Photometry ร่วมกับปัญญาประดิษฐ์ พบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ยี่สิบเอ็ด ดวง แต่ละดวงมีขนาด อุณหภูมิ และองค์ประกอบของสสารต่างกัน และพบหนึ่งดวงที่มีละอองไอน้ำ อาจทำให้มีสิ่งมีชีวิตได้ นอกจากนี้ยังใช้ปัญญาประดิษฐ์ร่วมกับวิธีการถ่ายภาพโดยตรง หรือ Direct Imaging ใช้เทคนิคลดความจ้าของดาวฤกษ์ที่เป็นศูนย์กลางลง แล้วถ่ายภาพดาวเคราะห์ที่ปรากฏตัวขึ้น ทำให้ตรวจสอบคุณสมบัติของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะได้มากขึ้น แล้วทรงฟังงานวิจัยเรื่องการพัฒนาระบบเรียนรู้เชิงลึกตรวจสอบด้วยตนเอง ช่วยสกัดข้อมูลจากคลื่นความโน้มถ่วงที่เกิดจากหลุมดำสองหลุม โคจรรอบกัน และรวมตัวกันในที่สุด เพื่อหาคุณสมบัติของหลุมดำ มีเครือข่ายนิวรอนเรียนรู้เชิงลึก ช่วยตรวจสอบความแม่นยำ คลื่นความโน้มถ่วง เป็นไปตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ คือการกระเพื่อมของปริภูมิเวลาไปทั่วเอกภพด้วยอัตราเร็วของแสง คลื่นความโน้มถ่วงทำหน้าที่เป็นพาหะ หรือผู้นำสารสนเทศกิจกรรมอันเกิดจากวัตถุในอวกาศมาสู่โลกได้ อนุภาคนิวทริโนได้รับการยอมรับว่าจะเป็นผู้นำสารสนเทศใหม่อีกรูปแบบหนึ่ง นอกเหนือจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแสงที่เรามองเห็นด้วยสายตา คลื่นวิทยุ รังสี X ที่นักดาราศาสตร์คุ้นเคยกันมาก่อน ผลงานวิจัยนี้ตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารวิชาการ Physical Review Letters เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญา อย่างพัฒนากล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่เก็บข้อมูลด้านดาราศาสตร์ เพื่อสร้างรูปแบบทางคณิตศาสตร์ และสร้างหุ่นยนต์ช่วยเก็บผลไม้อีกด้วย การดำเนินงานของสถาบันมักซ์พลังค์ด้านระบบปัญญา เป็นการมองไปข้างหน้า ทำให้มีความรู้เพิ่มพูน ช่วยพัฒนาวงการฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ให้ก้าวหน้า ต่อยอดไปถึงวงวิชาการต่างๆ และประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปเมืองโดนาลเอสซิงเงิน ทอดพระเนตรจุดกำเนิดแม่น้ำดานูฟ สันนิษฐานว่าเกิดจากตาน้ำที่ผุดขึ้น มีพระราชวังเฟอร์เทนแบกอยู่ด้านข้าง ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ราชวงศ์เฟอร์สเทนแบก สร้างกำแพงล้อมรอบตาน้ำ และสร้างประติมากรรมสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ และบอกทิศทางการไหลของน้ำ ซึ่งไหลไปทางทิศตะวันออก ลงแม่น้ำบลีกักก่อนที่จะไปรวมกับแม่น้ำเบล็กเป็นแม่น้ำดานูฟ แม่น้ำดานูฟเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับสองของยุโรป ระยะทางเกือบ สองพันแปดร้อย กิโลเมตร ไหลจากป่าดำหรือ Black Forest ในเยอรมนี ไปลงทะเลดำหรือ Black Sea ที่ประเทศยูเครน ผ่านเยอรมัน ออสเตรีย สโลวาเกีย ฮังการี โครเอเชีย เซอร์เบีย บัลแกเรีย โรมาเนีย มอลโดวา และยูเครน รวม สิบ ประเทศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงขวนขวายศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพราะคนที่มีความรู้มาก ย่อมมีโอกาสมาก ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ จะทรงพบกับนักวิชาการ นักวิจัย และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในเรื่องต่างๆ เพื่อทรงซักถาม แลกเปลี่ยนความรู้ เป็นประโยชน์นำไปพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวหน้าได้ทันยุคทันสมัย ที่ ต้นกำเนิดแม่น้ำดานูฟ และจุดสบกันของแม่น้ำบลีกักกับแม่น้ำเรก ทำให้ทราบลักษณะทางภูมิศาสตร์และธรณีวิทยาของเขตนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะมีทรัพยากรธรรมชาติ เช่นป่าไม้และภูเขาเป็นแหล่งต้นน้ำ เราควรระลึกและดูแลป้องกัน ให้เป็นมรดกทางธรรมชาติสืบไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองโดนัลเอสซิงเงิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี